มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน ภัตตาหารถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และ พระนิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพร ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัฐิติกาล His Majesty King มหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว is graciously devout to offer food to monk, administrators, lecturers, staff, and students of M C U Wang Noi District, Ayutthaya Province, from the twenty-first November two thousand twenty-one up to the present.
Humbly rejoice in the royal merit with a grateful feeling in the incomparable royal grace, and humbly wish His Majesty the King a great protection of the Triple Gem and uncountable fruits of alms. May His Majesty the King ever prosper with the four glorious blessings, be esteemed and revered for the Kingdom of Thailand. Long live His Majesty the King. วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาได้ มาถวายภัตตาหารโดยเสด็จพระราชกุศลสามคณะด้วยกัน คณะที่หนึ่งเป็นคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์และเผยแผ่พทบรุ่นที่สามสิบหกและพทบรุ่นที่สามสิบหกวันนี้เป็น เจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลเนื่องในโอกาสทำบุญ อุทิศส่วนกุศลครบรอบห้าสิบวันแห่งวันมรณภาพ ของท่านอดีตรองอธิการบดีฝ่ายประชาสัมพันธ์และเผยแผ่พระครูโสพลพุทธิศาสตร์ วันนี้นิมนต์พระสงฆ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์พร้อมกันนั้นก็บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาทและพทบรุ่นที่สามสิบหก ร่วมถวายภัตตาหารด้วยเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท พรบรุ่นสามสิบหกน่าจะ ท่านนายกสมาคมศิษย์เก่ามจรจะเป็นประธานรุ่นนะต้องมาทำบุญอยู่เนืองๆนี้เป็นคณะที่สองเป็นคณะ ที่หนึ่งคณะที่สอง คณะศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์สมชายนันทโกแห่งวัดหนองรีอำเภอพนมสารคามจังหวัด ฉะเชิงเทราซึ่งนำภัตตาหารข้าวหวานมาถวายทุกวันอังคาร ทุกวันอังคารวันนี้นำภัตตาหารข้าวหวานแกงเป็นประกอบด้วยแกงเหลืองมะละกอกุ้ง ผัดหนังหมูรวมมิตร หมูหมูยออุบลขนมกล้วยมันและผลไม้ลองกองขออนุโมทนาบุญ คณะที่สามเป็นคณะของท่านพลตำรวจเอกเสริมคุณหญิงชโลบลจารุรัตน์ และครอบครัวเสกสุวรรณวันนี้นำภัตตาหารข้าวหวาน มาร่วมสมทบประกอบเป็นอ่อมปลาดุกขนมหวานสลิม ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพ ทุกๆคณะจึงช่วงนี้พระสงฆ์พร้อมแล้วจากนี้ไปได้กรวดน้ำรับพรอุทิศส่วนกุศลและตั้งจิตปรารถนาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขสืบต่อไปพระสงฆ์จะได้ให้พรเป็นภาษาบาลี ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโสยะถา
ติโย
วิวัจจันตุสัพพะโร
โค
วิ
นัน
สัตุมานเตภ
วัน
วันตราย
โย สุขี
ติ กายุโกภวสัม
ปิติโย
วิวัจจันตุสัพพะโร
โค วินัน
สัตุมานเตภ
วัน
วันต
ราย
โยสุขีติกายุโกภวสัมปิติโย วิวัจ
ตุสัพพะโร
โค วินัส
ตุมาเต
ภวันตวันตรายโย เพียงกาย
โยโก
ภวะอภิวัน
ธนาเสียม
เลียนสเนียนจังวนตามปัจจาย จันตารโธรรมาวัฏ ขันติอายุวันโน สุขัง ภาลังโต อันตลานโต สุ
กิโต
วิโรนโอปุนตัสสะสเน อัน สุกิโต โออิสาสัมเพ
หิยาติ
ปิโต อันตลานโต
ปิโต
วิโรนโอปุนตัสสะ
สเนอโรน
สุกิโต โออิสาสัมเพ
หิยาน
ติปิโตอันตลานโต
สุกิโต
วิโรนโอปุนตัส
สะสเน
อโรโกสุกิ โออิสาสัมเพหิยานติปิภวตุ
สัพพมังคลัง
รังการตุ
สัมปเทว
ตาสัมปะพุน เวนัสตาโส
ติภวัน
ตุ
ภวตุสัพพมัง
คลังรา
ขันตุสัพพเท
วะ สัพพธัมมานุภาเว
นะสัทธัน
โตติ
ภวันตุเต
ภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัม
พเทวตาสัพพสังฆานุ
ภาเวนัสทาน
โต
ติภวันตุเต
ปฏิสัง
กายโยนิสุ
ดาปาตัง
ปฏิเสวามิ
เนวัน
ตวายานมตายะ นานายานาวิปุ
สนายะ ย
าวะเทวา
อิสกายานสติ
ติยายาปนาย
ยะวิง
สุปรติยา
พระ
มจริยา
นุกายะ เอติ
ปุรานันจะเวน
ตนัง
ปฏิหังกามินา
วัน
จะเวทนัง
นาอุปาเท
สามิ
ยานตรานจเมป
สติอนวัจตา
จะ
สุวิหารโรจ ติ
ปทากินัง
ปตากินามโนกัม
มังป
ปเนติเต กินาปตัง
กินานิกัตตวานาลาปันตาเต ปาทากิเน
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิต เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พัฒนาศักยภาพพระภิกษุสงฆ์และชาวพุทธให้มีคุณภาพ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงตลอดไป มาร่วมกันบำเพ็ญมหากุศล ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระนิสิตวันละ สามพัน รูป ณ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา